เก้าดาว Bicolor หรือว่าเก้าดาวสองสีนะคะ ตัวเนี้ยแสงจันทร์เนี่ยคือมันจะเห็นลายชัดเจนคือพื้นเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองแล้วเส้นตัดด้วยเส้นสีเขียว แต่ตัวนี้นะคะแตกต่างก็คือมันจะเป็นพื้นเนี่ยสีเขียวแล้วตัดด้วยเส้นเหลือง เพราะฉะนั้นตัวนี้สีจะเข้มกว่า ตอนเด็กๆก็ยังจะออกเขียวๆ จะดูเหมือนเป็นไผ่เก้าดาวโคลัมเบีย แต่จริงๆคนละสายพันธุ์ แล้วลายที่ใบเนี่ยก็ยังไม่ค่อยออกนะคะ อ่า จะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยมี ถ้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วอย่าตกใจว่าเอ้ยเขาส่งให้ผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะคะ ตัวนี้คือ Bicolor เดี๋ยวพอได้อายุไปนะคะลำมันจะเริ่มเป็นลายแล้วสวย เพราะตัวนี้สีมันจะเข้มสีมันจะออกช้านะคะ ประมาณนี้อ่ะตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะหนึ่งถุงคือหนึ่งต้น ในถุงเนี่ยมันจะมีกี่ต้นก็แล้วแต่เรานับเป็นหนึ่งนะ แล้วราคานะคะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท คือเอาไปปลูกได้เลย ความสูงของต้นพันธุ์เนี่ยแข็งแรงแล้วนะ ถ้าเวลาซื้อต้นพันธุ์นะแนะนำนิดนึง ถ้ามันสูงขึ้นมาแบบประมาณเนี้ยแค่เนี้ยไม่ต้องเอานะ เอาไปปลูกเนี่ยคือเดี๋ยวตายอาจจะไม่รอด เพราะว่าที่เราเลี้ยงสูงขนาดนี้ใช้เวลาเกือบปีนะคะ ใช้เวลาเกือบปีกว่าจะได้ต้นพันธุ์สวยๆแบบนี้ เพราะว่าต้องดูว่าไอ้ตรงเนี้ยมันแข็งแรงดีแล้ว แล้วค่อยส่งขาย อันนี้คือมั่นใจได้เลยแล้วรากเต็ม ไม่ใช่เต็มอย่างเดียวค่ะ
ทะลุเลย
มันทะลุถุงแล้วคือมันร้องไห้แบบว่าเอากูไปปลูกที่เธอประมาณเนี้ย โอเค ใครสนใจต้นพันธุ์ทักมาเลย ทุกสายพันธุ์เหมือนกันใช้ลำได้หมด แข็งเหมือนกันค่ะ